สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 23 พฤษภาคม อายุ 18 ขึ้นไปนะคะ แล้วทุกท่านที่เกิดในวันศุกร์ทุกเดือนเกิดทุกๆปีพศด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานนะคะ Queen of Pentacles บวกนะคะ 2 ดาบนะ เชิงกลางนะคะ ไม่ใช่ลบนะ การตัดสินใจการลงทุน ศึกษากับท่านผู้มีประสบการณ์นะคะ อย่าคิดเองเออเองนะคะ สมมติเราคิดจะทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ศึกษาสถานการณ์ด้วย ศึกษาสถานที่ด้วย ศึกษาโครงสร้างของงานด้วยนะคะ ไพ่เมเจอร์เป็นไพ่ใหญ่นะ การลงทุนของท่าน ถือว่ามีประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันให้หาความรู้ก่อนนะ ท่านที่รอตำแหน่งงาน รอได้แน่นอนค่ะ ขอโชคดีตามหน้าไพ่ ไพ่ควีนเป็นไพ่ใหญ่ แล้วก็เป็นไพ่ที่มีกำลังเยอะนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินนะคะ Judgment ไพ่บวกนะคะ อีกใบนึงฝั่งนี้เนาะ The Emperor บวก2ใบนะ การเงินมั่นคงนะคะ เดี๋ยวการงานดีการเงินก็มั่นคงแน่นอน อย่าลงทุนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ แล้วก็ Judgment นี่เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยด้วยเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกท่านมีเงินในบัญชีเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมาจากโชคลาภลาภลอย ทรัพย์สิน หรือแม้แต่การลงทุนก็ได้นะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ สามไม้เท้าหันหลังนะคะ สี่ไม้เท้า เดี๋ยวให้อีกใบเป็นไม้เท้า2ใบนะ สามถ้วย สามถ้วยบวกนะคะ ภาพนี้เป็นไพ่หลักนะคะ ไม่ได้เป็นไพ่เมเจอร์ แต่ว่าเป็นไพ่ที่ มี เรื่องราวนะคะ คนที่รอคอยคนรักจะกลับมามีโอกาสนะคะ สมหวังสมหวังนะคะ คนที่รอคอยคนรักแต่งงานก็มีโอกาสสมหวังเหมือนกัน และไพ่หันหลังก็เป็นไพ่ของเรื่องของความรู้สึกนะ คนที่เคยโกรธแค้นกับเรา คนที่เคยมีปัญหากับเรา อาจารย์เชื่อจากไพ่นะคะ ว่าเขาจะกลับมาคุยดีกับเรา ขอให้สมหวังสมหวังในเรื่องของความรักนะ ขอให้ทุกท่านที่กำลังรอคอยงานมงคล ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้มีเรื่องราวของความรักที่มั่นคงด้วยนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ใบแรกของสุขภาพก็คือ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบที่2คือ9ถ้วยนะคะ Hierophant เป็นไพ่ครูบาอาจารย์นะ บ่งบอกให้รู้ว่าท่านที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยอาศัยกำลังใจจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้เราหายวันหายคืนนะคะ และเรื่องของการดูแลสุขภาพ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ ออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ นั่งสมาธิทุกๆวันนะคะ ส่วนท่านที่มีเรื่องของคุณหมอนัดหมายเรื่องของการผ่าตัดอาจารย์เชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ท่านที่เริ่มมีภาวะความเสื่อมของร่างกายนะคะ ให้ใช้ชีวิตอย่างผู้รู้นะคะ ท่านจะ ดีขึ้นดีขึ้น นะคะ ไม่เจ็บไข้ง่าย แล้วก็ไม่มีเรื่องของสภาวะความล้มเหลวของร่างกายนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเรากังวลใจนะคะ ทีนี้ของโชคลาภลาภลอยนะคะ เจดาภาระซ่อนเร้นลบนะคะ The World นะคะอีกใบหนึ่งนะคะ จะบอกว่า อะไรที่เราตามอยู่นะคะ ไม่ต้องตามนะเฉยๆปล่อยไปก่อนนะ ถ้าท่านที่ใดต้องการซื้อเลขตัวเลขมงคลนะคะ ให้เหมือนกับว่าตามกระแสดิฉันเชื่อว่าจาก The World นะ กระแสเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่ใช่นะขอให้ทุกท่านนะถูกหวยรวยเบอร์เงินแสนเงินล้านกันเลยนะคะ ลักษณะของคนวันศุกร์นะคะ ก็คือเป็นคนดูใจเย็นๆ การค้าการขายก็ขายของสวยงามได้นะคะเป็นคนมีโชคดีในเรื่องของการเงินในพวกนี้คนพวกนี้ในกลุ่มนี้เป็นคนของเขาเรียกอะไรคนของฟ้าอะไรประมาณนี้นะวันศุกร์นะคะวันฟ้านะคะ แล้วก็ทีนี้สีที่ดีก็คือสีเขียวอ่อน สีขาวสีฟ้านะคะ สีไม่ดีดำแดงแล้วก็ น้ำเงินเข้มประมาณนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ แดง6ตัวเลขนะคะที่ดีก็คือ6 8 5เลขคู่15 24นะคะ สุขภาพคือโรคไตทานน้ำเยอะๆนะคะลดโรคผิวหนังความเครียดค่ะ อัญมณีที่ดีก็คือมรกตเพชรไข่มุกนะคะ ขอทุกท่านที่เป็นเจ้าของวันเกิดวันนี้ แล้วก็ทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยกันนะคะ ขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ